กับผมนายแพทย์ไพโรจน์ สุรัตนวนิชนะครับ รองอธิบดีกรมการแพทย์ครับ ผมเพิ่งมารับตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยได้ เมื่อกลางเดือนเมษายน 2564 เนี่ยนะครับยังไม่ครบ 1 ปีนะครับช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆนั้นตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่ลพบุรีนะครับ ในส่วนของกรมการแพทย์เนี่ยเมื่อช่วงมารับตำแหน่งตอนนั้นก็เริ่ม มีการระบาดระลอกที่2นะครับที่เป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับที่เข้ามาเมื่อกลางเดือนเมษายนนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบผู้ป่วยเพิ่มจำนวนขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่เกิดคลัสเตอร์ที่ทองหล่อครับการดำเนินการตอนนั้นเนี่ย เริ่มมีการจัดตั้งระบบ call center 168เนี่ยเป็นระบบที่เป็นสายด่วนโรคหัวใจของสถาบันทรวงอกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นพอเกิดเหตุการณ์เนี่ยทางกรมก็เอาสายด่วน 168 เนี่ยมาปรับใช้เป็น call center ให้พี่น้องประชาชนในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อน แล้วก็ส่งเข้าไปในระบบบริหารจัดการเตียงนะครับ อันนี้คือกรณี 1668 ที่ทุกคนติดปากกัน หลังจากนั้นสัก 5-6 เดือนนะครับก็มีปรับระบบใหม่ตอนนั้นเตียตรง 168 เนี่ยเราก็จะลดบทบาทลงมาเป็นบริหารจัดการเตียงเชิงลึกจริงๆนะครับส่วน call center เนี่ยจะไปอยู่ที่ 11330 แทน อันนั้นคือหลังจากนั้นประมาณ 5-6 เดือน ก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องในส่วนของวัคซีน ช่วงเดือนพฤษภานะครับก็เริ่มมี วัคซีนเข้ามาที่จะฉีดให้ประชาชนทั่วไปนะครับตอนนั้นก็ทุกคนคงจำได้ว่ามีการลงระบบหมอพร้อมไว้แล้วนะครับ การฉีดในโรงพยาบาลหรือหน่วยฉีดที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ ช่วงแรกของหมอพร้อมเนี่ยเขาจะให้ลงเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ7กลุ่มโรคหลักนะครับทีนี้ตอนนั้นวัคซีนยังไม่มานะครับ ก็ พอเริ่มจะเริ่มสตาร์ทเนี่ยก็วัคซีนก็ยังไม่เพียงพอนะครับทีนี้ทาง กระทรวงก็อยากจะเร่งการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็มีจุดอีกจุดหนึ่งตอนนั้นเนี่ยนโยบายคือว่าทำอย่างไรก็แล้วแต่เราจะให้ฉีด ในกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเราฉีดไปเยอะแล้วแต่กลุ่มเสี่ยงบางอย่างอื่นเช่น คนขับวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ messenger อะไรต่างๆรถสาธารณะต่างๆเนี่ยทำให้ฉีดเกิดการฉีดแบบทีเดียวได้เยอะๆนะครับแล้วก็เป็นองค์กรนะครับ ก็เลยเป็นนโยบายที่เราไปร่วมกับคมนาคม หาสถานที่ฉีดก็คือสถานีกลางบางซื่อนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเราตั้งเป้าว่าเราจะฉีดเป็นเขาเรียกว่า organization ฉีดทีละวันละ10,000 คน ตอนเข้าใจว่าปลายเดือนกรกฎาคมต่อเดือนสิงหาเนี่ยที่มีอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นเนี่ย จะจบเข็ม1แล้วจะจบเข็ม1แล้วเราก็จะเริ่มเข็ม2ตอนนั้นเนี่ยทาง วัคซีนก็เริ่มเยอะแล้วทางไทยร่วมใจอะไรก็ได้วัคซีนไปเยอะทางกทมทุกคนก็ได้วัคซีนไปเยอะและช่วงท้ายๆตุลาเราก็จะเริ่มมีศูนย์ฉีดคล้ายๆบางซื่อที่ดำเนินการโดยกรมการแพทย์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอีก 2-3 ศูนย์อันแรกก็คือของโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเนี่ยก็ไปใช้ที่ ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับอันนั้นข้อจำกัดก็คือว่าสถานที่เขาก็ไม่ใหญ่โตนักเหมือนสถานีกลางบางซื่อก็ได้ฉีดประมาณ 2-3 พันคนต่อวันนะครับอีกอันหนึ่งคือ ที่ห้างเอเชียทีคที่ โรงพยาบาลเลิศสินไปดำเนินการก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนต่อวันเหมือนกันก็อันนี้ก็ใช้ระบบโอเปอเรเตอร์ลงทะเบียนนะครับอันเนี้ยมันก็มีวิวัฒนาการแต่ว่า ถามว่าเราทำให้กระบวนการฉีดเนี่ย มันสะดวกแล้วก็คนไข้ พี่น้องประชาชนเนี่ยพอนึกถึงศูนย์ฉีดเนี่ยเข้าถึงง่ายและติดปากนะครับ แล้วก็ ช่วงที่เริ่มเปิดเทอมที่ผ่านมาก็โดยสถาบันเด็กเนี่ยเราไปฉีดที่โรงเรียนวันหนึ่ง 2,000 ถึง 4,000 คนอันนี้คนก็ ต่อเข้ามาเยอะเนื่องจากว่าเข้าใจว่าคงเป็นความมั่นใจในความเป็น สถาบันเด็กนะครับของกรมการแพทย์เนี่ยฉีดไปแสนกว่าคนร่วม 200,000 คนนะครับที่ช่วงที่เปิดเทอมเราตอนนั้นผมให้โจทย์ว่าเรามีเวลาแค่เดือนเดียวนะครับเพราะต้องปิดให้เสร็จเข็ม2เข็มเลยก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับ เราก็ปรับตอนนี้เราเริ่มมีวัคซีนที่เรียกว่าเด็ก 5-11 มาแล้วนะครับก็ทั้งโรงพยาบาลเด็กนะครับสถาบันเด็กสถาบันประสาทโรงพยาบาลของกรมการแพทย์นพรัตน์อะไรต่างๆเนี่ย ก็มีผู้เข้ามาฉีดนะครับแล้วก็ จุดฉีดทั้งหมดก็ปรับไปฉีดเด็กด้วยนะครับแล้วก็เร่งฉีดเข็ม3ด้วยวันนี้เนี่ยบางซื่อเราฉีดไป4ล้านร่วม5ล้านนะฮะร่วม5ล้านคน ก็เสร็จภารกิจนี่เข้าใจว่าคง5ล้านเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ กลุ่มเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเข็ม3นะครับแต่วันนี้วัน2วันนี้เริ่มจะมีเข็ม4เข้ามาเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีเด็กที่ในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยนะครับ5ขวบขึ้นไปเนี่ยอีกประมาณวันละ 2,000 กว่าคนนะครับในบางซื่อนะครับส่วนสถานีต่างๆก็มีหมด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอีกประมาณ 20% ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยคือเข็ม1ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยเยอะนะครับประมาณ 20% ก็ จุดฉีดของเราทั้งหมดเข็ม1เข็ม2เนี่ย เราเปิด walk in เลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ฉีดเดินเข้าไปได้เลยในจุดฉีดของกรมการแพทย์ทั้งหมดนะครับในทั้งไม่ว่าจะเป็นเอเชียทีคแฟชั่นไอแลนด์ MBK Hall หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนะครับก็เดินเข้าไปได้เลย กรมการแพทย์เนี่ยก็คงจะต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับการปฏิรูประบบสาธารณสุขกรมเราก็คงมีเรื่องของ จุดแข็งคือความเป็นผู้เชี่ยวชาญสูงมากนะครับมีความเป็น นักวิชาการเยอะดูแล การรักษาพยาบาลชั้นสูงทำอย่างไรก็แล้วแต่เราจะทำให้การรักษาพยาบาลชั้นสูงเนี่ยนะครับ ลงไปสู่พี่น้องประชาชนให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การดูแลโรคหัวใจนะครับการดูแลโรคระบบประสาท ยาเสพติดโรคมะเร็งนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการดูแลเด็กดูแลพระสงฆ์ อันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยองค์ความรู้อยู่ที่กรมเราทั้งหมด นะครับเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เราจะ implement สิ่งเหล่านี้ ไปกรมเรามีข้าราชการบุคลากรอยู่10,000 กว่าคนนะครับ เราทำเองทั้งหมดคงไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้คือ เราจะทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะวางแนวทางมีรูปแบบแล้วก็ให้พี่น้องบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเนี่ย 400,000 กว่าคนที่ภูมิภาคเนี่ย ทำงานร่วมกับเราได้เขาเป็นตัวแทนเราได้แล้วเราจะได้รับข้อมูลกลับมาเพื่อวางแผน ทิศทาง เรื่องการดูแลสุขภาพชั้นสูงได้เรายังมีพี่น้องอสม.อีกเป็นล้านคนในภูมิภาคซึ่งถ้า กรมการแพทย์เนี่ยทำปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ได้นะผมว่าเรื่องการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนเฉพาะทางต่างๆนะครับมันจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นเสาหลักที่ทำให้ กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทิศทางสุขภาพของประเทศไทยเนี่ย มีความมั่นคง ครับเราจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับสมดังปณิธาน 80 ปีของกรมการแพทย์นะครับทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตขอบคุณครับ